เราสามารถเข้ามาเช็คได้ประวัติรายการในแอป True Money ของเราโดยตรงเลยนั่นเองนี่จะเป็นหลักฐานนะครับผมใครที่สนใจ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปทำภารกิจหาเหรียญคะแนนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยนะครับเราสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับที่มันขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับ นี่นะครับทุกคนเราสามารถกดรับได้ทั้งวันเลยนะครับและเหรียญมันจะรวมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้คือยอดที่เราสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนได้นะครับและก็จะมีภารกิจรางวัลต่างๆที่เขาเขียนบอกอยู่นะครับรางวัลพวกนี้นะครับผมได้จากการที่เราทำภารกิจนะครับเหรียญเห็นไหมครับผมเหรียญคะแนนเขาจะขึ้นบอกอยู่เลยนะครับถ้าเราทำภารกิจตัวนี้เราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นแอปตัวนี้นะครับดาวน์โหลดแอปนะครับผมแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะครับนี่นะครับขั้นตอนการรับรางวัลนะครับทำตามที่เขาบอกเลยนะทุกคนเราจะได้ 52,500 คะแนนนะครับหรือว่าจะเป็นดูวิดีโอโฆษณาตรงนี้ก็จะได้อีก250 คะแนนนะครับเอาคะแนนที่เราได้มาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับขั้นต่ำเพียง10 บาทนะครับสูงสุดก็คือ200นะครับทุกคนโดยการใช้คะแนนแลกนะครับเขาก็บอกอยู่นะครับว่าต้องใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมถึงจะแลกได้นะครับถ้าเก็บครบปุ๊บนะครับสามารถนะครับผมกดแลกเปลี่ยนแบบนี้มันจะเข้า True Money Wallet ให้กับเราประมาณ 3-5 วันทำการนะครับ นี่นะครับเราสามารถเข้ามาเช็คได้ประวัติรายการในแอป True Money ของเราโดยตรงเลยนั่นเองนี่จะเป็นหลักฐานนะครับผมใครที่สนใจอยากทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวผมสอนให้ละเอียดเลยนะครับ
สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายจะเห็นลิงก์2ลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่ 2 ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอปมีชื่อว่า GoGoCash นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ
พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทำภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นบัญชีของเราแล้วนะครับเรายังได้รางวัลนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมมาอีก500เหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,500 เหรียญเลยนะครับ
นี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD 2C แล้วก็ W นั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD 2C W นะครับเราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับ
สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ
ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทำต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่10 บาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทำการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่3นะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับและถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจำนวนนะครับผมที่เขากำหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่นเองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่2นะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสำหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทำเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ 1,500 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทำได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสำหรับวิธีการทำภารกิจตรงนี้นะครับดูให้จบเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับแล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจำวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทำภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่10 บาทนะครับถ้าเราทำภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวน์โหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมมาหมุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับแล้วสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับสิทธิ์คลิกเพื่อเร่งนะครับแล้วถ้าตรงตามนะครับผมจำนวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากำหนดเราสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ
FDD2CW เราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับ
มีของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับภายใน 7 วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติ เพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช่วยผู้ใช้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน 7 วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่ 7 วันนะครับทุกคน
ส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับ นี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่3นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะพาเราเข้ามานะครับผมใน Play Store เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเกมในแอปของเขาประมาณสัก 3 นาทีถึง 5 นาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมในแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากลับเข้ามาในแอปหาเงินของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำ10 บาทนะครับสูงสุดก็คือ200 บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ